กระทรวงการคลังสั่งเดินหน้าต่อโครงการเยียวยาพี่น้องประชาชนเกษตรกรไทยผู้ปลูกข้าวนาปังและนาปีปีการผลิต 2568 หลังจากที่ครม.ชุดใหม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้ว เดินหน้าต่อโครงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรไทยผู้ปลูกข้าวนาปังนาปีทั่วประเทศ อัปเดตข่าวสารประจำวัน เรายังคงติดตามการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีและนาปัง ประจำปีการผลิต 2568 ที่หลายท่านก็รอคอยความชัดเจนเนื่องจากว่ามีการถ่ายเปลี่ยนครม.ชุดใหม่ และที่สำคัญนะคะนายกหญิงแพทองธารชินวัตรก็ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ แล้วทีนี้โครงการต่างๆที่ดำเนินการมาจะยังคงเดินหน้าต่อหรือไม่ ล่าสุดค่ะนายปราโมทเจริญศิลป์นายกสมาคมชาวนาและเกษตรกรไทย ได้เปิดเผยกับนักข่าวนะคะเบื้องต้นก็ขอแสดงความยินดีกับนายอรรถกรศิริรัฐยากร รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนใหม่ พร้อมขอให้เร่งการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ปีการผลิต 2568 ในอัตราไร่ละ 1,000 บาทไม่เกิน 10 ไร่ต่อครัวเรือน ซึ่งคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติหรือดมข.ได้เห็นชอบก่อนหน้านี้แล้ว โดยการประชุมของคณะอนุกรรมการฝ่ายผลิตซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเป็นประธาน เบื้องต้นนะคะ ทางด้านนายอรรถกรก็ยืนยันว่า หลังจากถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเข้ารับตำแหน่งอย่างเป็นทางการแล้ว จะเร่งดำเนินการให้พี่น้องประชาชน สามารถได้รับเงินอย่างเร็วที่สุด โดยจะเรียกประชุมทันทีนะคะ นอกจากนี้สมาคมยังเสนอให้กระทรวงเกษตรเร่งจัดหาเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพสูง ที่ให้ผลผลิตเกิน 1,000 กิโลกรัมต่อไร่ ให้เพียงพอต่อประเทศ พร้อมกับผลักดันการจัดหาแหล่งน้ำและจัดทำระบบส่งน้ำเพื่อให้ส่งถึงไร่นาอย่างเพียงพอ ซึ่งถือว่าเป็นปัจจัยการผลิตที่มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ดังนั้นนะคะสำหรับโครงการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรไทยยังคงเดินหน้าต่อ จากเดิมที่มีการประชุมครั้งล่าสุดราวๆวันที่ 26 มิถุนายน โดยมีนายพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ก็ได้เสนอเกี่ยวกับโครงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยให้จัดทำรายละเอียดนะคะ โดยดำเนินการผ่านธกส.ค่ะ ให้ธกส.ดำเนินการรวบรวมรายชื่อ ร่วมกับนะคะทางด้านกรมส่งเสริมการเกษตร ในการจัดรายชื่อผู้ที่ผ่านคุณสมบัติในการขึ้นทะเบียนเกษตรกร หากดำเนินการแล้วเสร็จก็จะได้อนุมัติจ่ายเงินรอบแรกให้กับพี่น้องประชาชน ซึ่งตัวเลขคาดการณ์ว่ากลุ่มที่ขึ้นทะเบียนสำเร็จแล้ว อยู่ราวๆ 651,000 กว่าครัวเรือน ดังนั้นงบประมาณที่จะใช้ในการโอนเงินรอบแรก ก็อาจจะสูงถึง 7,000 ล้านบาทก็เป็นไปได้ ดังนั้นนะคะหากธกส.ดำเนินการพิจารณาจัดตารางการโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนเหนือกลางอีสานใต้ตามลำดับ ภาคไหนจะได้ก่อน จังหวัดไหนจะได้ก่อน ทางด้านธกส.จะเป็นคนจัดตารางการโอนเงิน หากส่วนนี้แล้วเสร็จรวบรวมจำนวนผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกรอยู่นิ่ง ครบถ้วนก็จะสามารถโอนเงินให้กับพี่น้องประชาชนได้ ดังนั้นนะคะ หลายท่านที่กังวลในเรื่องของการอนุมัติโอนจ่าย ยังคงเดินหน้าต่อ พี่น้องประชาชนผู้ปลูกข้าวนาปังที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรสำเร็จแล้ว ก็สามารถเข้าไปตรวจสอบคุณสมบัติ หากคุณสมบัติของท่านขึ้นทะเบียนสำเร็จ นั่นหมายความว่าท่านมีสิทธิ์รับเงินสูงสุดถึง 10,000 บาท หรือตามอัตราไร่ที่ท่านได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตร ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะในการผลัดเปลี่ยนครม.ชุดใหม่ ถือว่าชุดนี้มีความสำคัญในการดำเนินการ เนื่องจากว่ามีบางโครงการที่ยังคงค้างไว้จากครม.ชุดเดิม หากมีการเร่งดำเนินแก้ไขหรือสะสางงานให้ทันท่วงที ก็จะสามารถช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ตามที่กำหนด ซึ่งการขึ้นทะเบียนเกษตรนะคะของผู้ปลูกข้าวนาปัง ก็ถือว่าล่วงเลยมาหลายเดือนพอสมควร เนื่องจากว่าผ่านการเก็บเกี่ยวไปราวๆเดือนเมษายน ดังนั้นนะคะณปัจจุบันนี้พี่น้องเกษตรกรก็ดำเนินการปลูกข้าวนาปี และบางส่วนก็ได้ดำเนินการขึ้นทะเบียนเกษตรไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากได้เงินส่วนนี้นะคะในส่วนของนาปัง ก็จะถือว่าเป็นทุนสำรองในการผลิตข้าวนาปีต่อไป ดังนั้นทางด้านนายปราโมทเจริญศิลป์ก็เลยเสนอข้อเรียกร้องไปยังกระทรวงเกษตรนะคะหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคนใหม่ ขอให้ท่านเร่งดำเนินการแก้ไขให้เร็วที่สุด เนื่องจากความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรไทยค่อนข้างมีมากพอสมควร อีกทั้งราคาข้าวช่วงนี้ค่อนข้างตกต่ำ ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวนาก็จะได้รับผลกระทบมากพอสมควร และยิ่งเพิ่งจะเริ่มปลูกข้าวนาปีนะคะ การใช้ทุนทรัพย์ต่างๆ ในการซื้อปุ๋ย หรือว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวหรืออุปกรณ์ทางการเกษตร ก็จะใช้เป็นจำนวนมาก ดังนั้นหากได้เงินส่วนนี้มาช่วยเหลือ ทางด้านชาวนาก็จะมีกำลังในการผลิตข้าวต่อไป สำหรับการมุ่งเน้นนะคะของโครงการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปัง ปีการผลิต 2568 ก็เพื่อต้องการมุ่งเน้นช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่ราคาข้าวตกต่ำ และที่สำคัญนะคะ อาจจะได้รับผลกระทบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หากได้เงินส่วนนี้มาช่วยเหลือก็จะเป็นส่วนสำคัญในการผลิตข้าว การอัปเดตข่าวสาร เดี๋ยวทางเราจะนำข่าวสารต่างๆ มาอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันอย่างต่อเนื่องสำหรับวันนี้นะคะ ไม่อยากพลาดข่าวสารให้ทันเวลาทันท่วงที อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ